มาครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมคนเดิมนะในช่อง Overgame นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Aztec Blaze นะค่าย Pragmatic Play นะครับผม โอเคเพิ่งออกมาจาก ไอ พี่เบิ้มภาคใหม่ ไม่ไหวว่ะแย่จัด หนีดีกว่า จริงๆก็หนีไม่ทันแล้วแหละถอนตัวไม่ทันแล้วแต่ก็ดีกว่าอยู่ต่อหงุดหงิดเปล่าๆโอเคมาลุยเกมใหม่เกมหนึ่งของ PP ดีกว่าขออภัยนะครับมาช้า ไม่รู้ช่องอื่นเขาลงไปหมดยัง <laughs> ช่องผมเพิ่งเริ่มทำนะเพิ่งเริ่มทำ โอเคไปเปิดแรก เกมนี้ซื้อ60เท่าจากเดิมพันนะเอาลืมดูรายการจ่ายเลยว่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจบมานี้ผมไปดูให้นะ ไม่จ่ายเลยเหรอ PP แม่งเอาหนักกว่าวันนี้โอเค
สวัสดีชาว Overgame ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเว็บดีเว็บตรงที่ผมใช้งานประจำมาแนะนำ MB Bet UFA ฝากถอน auto รวดเร็วทันใจวัยรุ่นสายซิ่งอย่างเรา พบกับโปรโมชั่นมากมาย เพียงแค่ท่านคลิกลิงก์ใต้คลิป สมัครบัญชีและติดต่อแอดมิน แจ้งว่ามาจากช่อง Overgame เท่านี้ท่านก็จะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางเว็บไปสำหรับลูกค้าเก่าก็มีโปรโมชั่นมากมาย ติดต่อแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับผม
ดูรายการจ่ายครับแพงสุดเป็นตัวแดงนะ ลองลงมาเป็นจระเข้ อะไรเนี่ยเพเบิลเหรอ ก็พี่หมีม่วง AKQJ ประมาณนี้ Y จ่ายด้วยนะ Y จ่ายเท่าตัวแดงเลยว่ะ ว่ะแพงอยู่นะ โอเคเปิดแรกประเดิมไปก่อน เดี๋ยวผมจะไล่เบ็ดนะ เดี๋ยวไล่เบ็ดให้ เพื่อความสนุกสุดเร้าใจ <laughs> โอ้ PP วันนี้มันของจริงว่ะมันของแท้ว่ะ โอเคการันตีจ่ายมีวางข้างหน้านะ มันจะกลายเป็น4คูณ4แล้วเจจ่ายเห็นตรงขวานี่ไหม ถ้ามันจ่ายไปเรื่อยมันจะไปถึงคูณ10นะ แล้วพอถึงคูณ10มันไม่ใช่จบนะมันจ่ายอีกเรื่อยๆนะจนกว่าชีวิตข้างบนเราจะหมดเนี่ยเห็นปะ2 life left เนี่ย 2 life left โอเค <laughs> คูณ5โอ้โหนึกว่าแดงจ่าย เต็มแถวเต็มกระดานไปทีคูณ5โอเค Y จ่ายการันตีจ่ายวะ คูณ10คูณ10เต็มหน้าคูณ10เก่งเก่งคนดูต้องเก่งกันมั่งแหละ <laughs> ต้องมีคนเก่งกันมั่งแหละโอเคเราเพิ่มเบ็ดไป เมื่อกี้กำไรอยู่ปะกำไรอยู่นะประมาณ100โอ้ไปเริ่มแถว3แถว4เลยว่ะ เฮ้ยแถว4แถว5เลย โหสภาพนี้ โอเคจ่ายแล้วเหลืออีกหนึ่งชีวิตยังยื้อได้อยู่ ไม่จ่ายว่ะหมุน จ่ายไหมโอเค ไป4 คูณ 4กัน เท่าที่ผมสังเกตนะมัน ไม่ว่าเราซื้อยังไงอ่ะมันก็จะพาเรามา4 คูณ 4ให้ได้เนี่ยแหละ แต่อยู่ที่ว่าพามาแล้วมันจะจ่ายถึงคูณ10ไหมคือถ้า หมุนเปิดไหนมันจ่ายสักคูณ5คูณ10ก็คือการันตีกำไรเลย เพราะว่าเราซื้อถูกกำไรมันก็เลย มันก็ออกไปทางฝั่งกำไรง่ายหน่อยไง ถ้าซื้อ100 เท่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โห เพิ่งบอกว่ายังไงมันก็จะพาเราไป4 คูณ 4มันไม่พาไปโชว์เลยว่ะขออนุญาตเพิ่มเบ็ดครับขออนุญาตเพิ่มเบ็ดครับ มา <coughs> สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ โอ้โห โอ้เจไม่จ่ายอีก เกิน Pragmatic Play วันนี้เกินว่ะโอ้ผมว่าเราต้องกลับไป ช่วงนี้ต้องลา Pragmatic Play สักครู่อ่ะสักพักหนึ่งเลยอ่ะ โอ้เกลือ2เกมนี่มันผิดปกติแล้วนะ เกลือ2เกมนี่คือผิดปกติจัดโอเค น่าจะหมายสุดท้ายแหละถ้ามันไม่จ่ายอ่ะ5 บาทเหรอ300 เท่าแล้วก็พลิกไปกำไรแล้วนะ แค่300 เท่าโอ้ยมันจ่ายไวว่ะมันจ่ายไวว่ะ โอเคนึกว่ามี โอ้ยจ่ายน้อย เคจ่ายโดนว่ะไม่ถึงอีก อะไรครับเนี่ย ไป4 คูณ 4ไปถึงคูณ10โอ้ย Pragmatic Play จบเกมนี้พรุ่งนี้เจอกัน PG นะ ลาก่อน สักพักใหญ่ๆเลยแหละ ที่กูซื้อถูกนะโอ้โห พอซื้อถูกเท่านั้นแหละจ้องแต่จะจ่ายดูดิ คูณ5แล้วอะ เฮ้ยจ่ายหน่อยดิโหหมุนรอบหมุนเหลือตั้งเยอะมันพลิกได้นะ โอ้หน่อยเดียวไม่ได้เยอะ คูณ10ตัวแดงเต็มหน้าไป ไม่จ่าย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อย่าบอกนะโอเค ในหมุนนอกมันก็มีนะฟีเจอร์นั้นอะ แต่ว่าถ้าเราตายปุ๊บก็น่ะจบเลยเริ่มใหม่เลย ประมาณนี้ มันต้องอาศัยจ่ายไปเรื่อยๆ โอเค ตามสภาพ PP ช่วงนี้ก็ อย่างที่เห็นแล้วครับ เฮ้ยโหยังจะจ่าย โอเค พรุ่งนี้เจอกัน PP นะครับคุณผู้ชมทุกท่าน นะ ก่อนไปก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมให้ด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะการพนันทุกชนิดนะครับผมเลิกได้ก็เลิกนะแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็เว็บเดียวกับผมเลยนะครับ MB Bet UFA นะ โอเควันนี้ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ